สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์แบบนี้ครับน้องๆครับแหม่เป็นไงกันบ้างครับ ช่วงวันหยุดแบบนี้นะฮะ หลายคนนะครับโอ้โหยังมีการบ้านค้างอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับต้องรีบเอามาเคลียร์ให้ทันก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยววันจันทร์นะฮะเดี๋ยวการบ้านมาเพิ่มอีกทำไม่ทันละแย่กันเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็กลับมาสู่การรีวิวตัวละครกันอีกครั้งนะครับแหมนะฮะสำหรับตัวละครวันนี้นะครับโอ้โหนี่ครับอยู่ด้านหลังกันแล้วนะครับนะฮะก็เป็นตัวละครที่น้องๆหลายคนนะครับเอ่ออยากจะเห็นกันมาเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะนะครับน้องๆหลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับแหมและตัวละครที่ว่าในวันนี้ก็คือเจ้า Traffic Light Head มาแล้วนะครับแหมนะฮะเจ้า Traffic Light Head นะครับหรือว่าเจ้าเปรตไฟจราจรนั่นเองนะครับโอ้โหดีนะฮะดูสีสันซะก่อนครับนี่ฮะมีไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองแบบนี้นะฮะโอ้โหนะเข้าไปดูด้านในตัวกันหน่อยครับจะมีอะไรบ้างนะครับอ้าวนะฮะโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นส่วนช่วงอกของมันนะฮะโอ้แล้วมันจะขยับเล็กน้อยนะครับลองเข้าไปดูในส่วนหัวของมันกันบ้างนะฮะส่วนหัวเป็นไงครับโอ้โอ้เดี๋ยวนะตัวมันค่อนข้างจะเล็กเหมือนกันนะครับไม่ได้สูงใหญ่มากนะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอลองขยายใหญ่หน่อยนะฮะจะได้เข้าไปดูข้างในกันอย่างชัดๆนะฮะไปนะฮะดูกันอีกทีนึงนะครับโอ้โห <laughs> นี่นะครับข้างในนะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีสันสวยงามนะครับอย่างกับพวกไฟดิสโก้เทคกันเลยทีเดียว เอาละครับแล้วสำหรับเจ้า Traffic Light Head นะครับมีมาให้เลือกกันถึงสองเวอร์ชันด้วยกันนะฮะเวอร์ชันแรกเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะฮะส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชัน Almost Peaceful นะฮะแม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็ทั้งสองเวอร์ชันนี้นะครับมีเลือดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เอช พี เท่ากันเลยนะครับผมแม้แต่เวอร์ชัน Almost Peaceful นี่ดูน่าจะเป็นมิตรกับผู้คนมากกว่าเวอร์ชันธรรมดาแบบนี้นะฮะ เอาละครับสำหรับการรีวิวแบบนี้นะครับโอ้โหขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องไปดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของเจ้าตัวละครใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อเห็นช่อง YouTube บางช่องนะฮะเขาทำไปแล้วนะครับพี่สบอยก็ไม่อยากจะไปซ้ำกับเขานะฮะเอาละครับถ้างั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าสองเวอร์ชันนี้นะครับมีความแตกต่างกันตรงไหนนะฮะเดี๋ยวพี่สบอยขอลองเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาก่อนนะครับนี่นะฮะเจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีลูกเล่นด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าตอนที่มันเป็นไฟเขียวหรือว่าไฟเหลืองอยู่นี่ครับเราสามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้นะครับแต่ว่าตอนที่มันเป็นไฟแดงเนี่ยแล้วเราไปขยับเขยื้อนร่างกายนะครับเจ้าเปรตไฟจราจรตัวนี้นะครับมันจะทำการโจมตีเราทันทีเลยนะฮะไหนลองดูกันว่าจริงหรือเปล่า ไปครับตอนนี้เป็นไฟแดงอยู่นะครับอ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรครับนี่ โอ้โหอะไรครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ขยับเลยเลยครับคุณเปรตไฟจราจรครับโอ้ทำไมอยู่ดีมาปล่อยเลเซอร์ใส่ผมแบบนี้ครับเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้ไฟเหลืองอยู่ไม่ใช่เหรอ ไฟเหลืองอยู่ก็ต้องขยับได้นะครับไฟเขียวอยู่นะฮะแต่ดูเหมือนมันเอา โอ้โหนะฮะ วิ่งมาตบพี่สมบอยเฉยเลยนะครับสำหรับเวอร์ชั่นนี้นะฮะ แม่แสดงว่าเวอร์ชั่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเขียวไฟแดงหรืออะไรก็ตามนะมันจะมีความก้าวร้าวอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับอ่ะถ้างั้นนะครับลองเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งฮะเวอร์ชัน almost peaceful กันนะฮะ เอาครับเวอร์ชันนี้ครับน่าจะค่อนข้างจะเป็นมิตรหน่อยนะฮะอย่างที่บอกไปอุ้ยตอนนี้ไฟแดงอยู่นะฮะขยับไม่ได้นะครับอ่ะไฟเหลืองครับขยับหน่อยเออนี่นะฮะ นี่ครับมันต้องอย่างนี้นะครับแหมถึงจะเป็นเปรตที่ถูกต้องนะฮะไฟเขียวอ้าวไฟแดง ไฟแดงเราห้ามขยับนะฮะ ยังไงครับ ไฟเหลืองแล้วนะเหลืองแล้วก็ขยับได้นะครับ อ่ะเขียวนะฮะเขียวเราก็ยังขยับได้อยู่ทีนี้เดี๋ยวลองขยับตอนเป็นไฟแดงอยู่จะเป็นไงครับโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหนะฮะ นี่ขนาดเวอร์ชั่น almost peaceful นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นถ้าเป็นเขียว อ๋อถ้าแค่ตอนไฟแดงเท่านั้นนะฮะ คือถ้าเราไปขยับมันตอนไฟแดงนะครับมันจะจัดการโจมตีเรานะฮะ โอ้นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับ เอานะฮะในเมื่อวันนี้นะครับเราไม่ได้ดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของมันนะครับพี่สบอยครับก็ขอข้ามมาที่การต่อสู้นะฮะมาดูความแข็งแกร่งของตัวละครอ่า Traffic Light Head กันดีกว่านะครับว่าจะเก่งกาจขนาดไหนนะครับอ่ะพี่สบอยขอเลือกเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะอ่านะฮะตัวแรกนะครับเอ่อลอง test กับอะไรก่อนดีครับเนี่ยนะฮะลองเป็น Siren Head เวอร์ชั่นเก่าดูดีไหมนะอาจจะเป็นญาติกันก็ได้นะครับ มาแล้วนะครับ เอาละฮะ โอ้นี่นะฮะ ดูเหมือนว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้นะครับจะเป็นพวกเดียวกันนะครับ นะน่าจะจัดอยู่ในตระกูลเปรตเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วถ้าเป็น Headlight ครับจะเป็นยังไง นี่นะฮะ ถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับนะฮะจะไม่ทำการโจมตีใดๆกันทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะนะฮะโอเคใครข้อสงสัยกันไปแล้วนะครับถ้ากันนะครับตัวละครตัวแรกนะครับที่จะลองให้มาสู้ดูนะครับควรจะเป็นใครดีครับเนี่ย หนอนสะพานดูบ้างเลยไหมฮะแหมไม่ได้ออกลงกันนานเลยนะครับ ไปครับโอ้ยหนอนสะพานนะครับวิ่งมาใส่แบบนี้แล้วเจอไฟสีเหลืองไปก่อนหนึ่งทีครับหนอนสะพานครับถึงก็อึ้งเอาครับกระโดดเตะโอ้ยนะฮะอย่างกับ Street Fighter เลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นท่าสะบัดเจ็ดบูเจ็ดนะฮะนี่ครับโอ้โหถ้าใครเล่น Street Fighter นี่ก็จะรู้จักกันดีนะครับ เอาครับเหมือนหนอนสะพานจะหนีนะครับ ยังไงครับ หนอนสะพานเกิดการหวั่นกลัวนะฮะ และโดนไฟสีเขียวเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้นี่นะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยโดนฉกเข้าไปดอกเมื่อกี้แรงมาก เอาครับหนอนสะพานเหลือโอ้และเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่นะฮะ Traffic Light Head แทบไม่เสียเลือดเลยนะครับเพราะว่าหนอนสะพานไม่ยอมต่อสู้นะครับ โอ้เอาแล้วครับโอ้โหหนอนสะพานโดนไปแบบนี้นะฮะต้องให้คุณแม่ของน้องหนอนสะพานนะครับมาช่วยจัดการนะอย่าง Day สิบเจ็ดนะครับมาเลย เอาแล้วครับ Day สิบเจ็ดโอ้เลือดห้าหมื่นครับแต่ว่าโดนไฟเหลืองไฟเขียวเข้าไปแบบนี้ครับโอ้โหเลือดหายไปเยอะมาก เอาครับแล้วโดนดอกเมื่อกี้เข้าไปอีกนะฮะเตะเข้าไป ตบอีกทีหนึ่ง นะครับโอ้ตอนนี้นะครับดูเหมือนเลือดของ Day สิบเจ็ดเป็นไงครับนี่ ยังได้อยู่นะครับยังไม่ถึงครึ่งหลอดนะฮะ ส่วนทางด้าน Traffic Light Head เรานะครับ ดูเหมือนจะโดนโจมตีเหมือนกันนะครับแต่ว่า พลังป้องกันค่อนข้างดีนะครับ นี่นะฮะ เลือดยังเหลืออีกเป็นเข่งเลยนะครับ เอาครับปล่อยแสงสีเขียวเข้าไปอีกทีหนึ่งแบบนี้ครับ ดูเหมือน Day สิบเจ็ดน่าจะแย่นะครับแบบนี้ครับ โอ้ทั้งทั้งที่มีเลือดเยอะกว่านะฮะ แล้วยังไงครับเอาแต่ Traffic Headlight ก็เจ็บเหมือนกันนะครับนี่ เอาครับเอา นี่นะฮะ โอ้โห Day สิบเจ็ดเกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับเหลือเลือดแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับจาก ห้าหมื่น นะฮะ เอานะครับแล้วก็ได้ข่าวว่านะครับสองเวอร์ชันนี้เนี่ยมันสู้กันเองด้วยนะครับทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบ almost peaceful นะฮะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลองดูกัน ไปครับ สู้กันเองหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ไฟเขียวอยู่นะครับ ต้องดูนะครับว่าใครขยับตอนนี้อ้าวนี่ครับ เอาครับ almost peaceful โอ้ยลอยไปใส่ นะฮะแล้วทางด้านเวอร์ชั่นธรรมดาปล่อยสีเหลืองไปใส่เหมือนกันนะครับ เอาแล้วครับอ้าวอ้าวไฟเขียวครับหยุดก่อนครับอ้าวไฟแดงสู้ต่อนะครับโอ้โห นี่นะคู่นี้ก็ตลกกันจริงๆเลยนะครับ แต่ดูเหมือนนะฮะทั้งคู่นะครับพลังโจมตีเอ่อใส่ต่อฝ่ายต่อสู้กันเองเดี๋ยวดูเหมือนจะโจมตีกันไม่เข้านะฮะ อ่ะ นะพ่นไฟแข่งกันไปแบบนี้นะครับ ยังไงครับ เอ่อเวอร์ชั่น Peaceful นะครับขึ้นไปอยู่ด้านบนนะฮะ เอาครับไฟเขียวก็หยุดการต่อสู้นะครับเออตลกดีนะครับคู่นี้นะฮะ เอาฮะดูแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคงจะหาผู้ชนะได้ยากเลยครับเพราะว่าต่อยกันก็ไม่ค่อยเข้านะฮะแบบนะฮะแล้วกว่าจะสู้กันทีก็ต้องรอไฟแดงนะครับอ่ะถ้างั้นขอข้ามไปก่อนนะฮะ มาครับเกี่ยวกับการจราจรแบบนี้นะครับลองส่งนะฮะยานพาหนะไปดูบ้างนะครับ <laughs> อย่างอ่า Train Eater นะครับเอาครับเจอไฟแดงจะหยุดไหมครับสำหรับรถไฟนะฮะเอาโดนไฟเหลืองไปก่อนนะครับถึงกับ stun นะครับทางด้าน Train Eater นะครับ และยังไงครับ เปรตไฟจราจรเข้ามาเตะเข้ามาตบนะฮะอย่างละทีโอ้ย นี่ฮะ ไม่เชื่อฟังกฎจราจรใช่ไหมครับ นี่นะครับทางด้าน Traffic Light Head นะครับพยายามมาข่วนนะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะ Train Eater พยายามจะหนีอย่างเดียวเลยนะครับเอ้าโดนไฟเขียวไฟแดงเข้ามาครับ Train Eater จะสู้ไหมฮะ ไม่สู้นะครับ และเรียบร้อยนะครับ โอ้โหนะฮะ Traffic Light Head เราแทบจะเสียเลือดไปน้อยมากเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เอาละฮะเมื่อกี้รถไฟใต้ดินใช่ไหมครับคราวนี้มาเจอรถไฟแบบคลาสสิกกันบ้างนะฮะอย่าง Thomas Train นะครับ เอาครับรถไฟโทมัสจะไปโคราชอ้าวนี่ครับมาขยับตอนไฟแดงใช่ไหมฮะอ้าวเกิดอาการอะไรเกิดขึ้นครับรถไฟโทมัส นี่นะฮะทำหน้าทำตาลอกแลกแบบนี้ครับ แหมยิ้มกุ้มกิ่มนะครับ ทางด้านเปรตหัวไฟจราจรมาแล้วครับมาตบทางด้านโทมัสครับนี่ครับไม่เชื่อฟังกฎจราจรนะฮะ และโทมัสบอกจราจงจราจรอะไรกันนะฮะฉันเป็นปีศาจอยู่ในรถไฟ เอาแล้วฮะ นี่ครับ ปล่อยไฟเขียวไฟแดงใส่เข้าไป โดนเตะหมุนตัวก็ไปอีกทีหนึ่ง ดูเหมือนทางด้านโทมัสจะสู้ไม่ได้นะครับโอ้และเรียบร้อยครับ แม่ Traffic Light Head เรานี่ถ้าการต่อสู้นี่เหมือนไปเรียนวิชามาจากเอ่อ Street Fighter เลยนะครับ แม่นะไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เอาครับรอบนี้นะครับลองให้เจอกับตัวละครอย่าง Banana Eater ดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอาครับ Banana Eater เรานะไปขยับตอนไฟแดงแบบนี้ครับ แล้วโดนไฟแดงพ่นใส่ไปก่อนนะฮะ นี่ครับเอาครับพี่กล้วยเรานะพยายามจะเดินเข้าไปนะฮะ แต่มันจะเดินเข้าไม่ถึงตัวของทางด้าน Traffic Light Head นะครับ เอาครับเอาไปไหนแล้วครับพี่กล้วย ลอยไปไหนครับ <laughs> ขึ้นไปอยู่บนหัวเลยนะโอ้พี่กล้วยแล้วนี่ก็ฉลาดนะครับนี่ เอาแล้วครับแล้ว Traffic Light Head นี่ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะ เจอ Banana Eater เรานะครับ ลักไก่นะครับขึ้นไปโดดไปอยู่บนหัวแบบนี้นะฮะ ยังไงครับ ไหวไหมฮะ อีกนิดเดียวครับพี่กล้วยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> อัจฉริยะเหลือเกินนะครับสำหรับ Banana Eater เรานะครับ นี่นะฮะโอ้สะดุ้งมีสะดุ้งนะ โดนตีทีมีสะดุ้งนะครับผม เอาครับเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการจราจรใช่ไหมฮะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ชอบจะจัดการนะครับผู้คนที่ขับรถนะฮะไม่ค่อยระมัดระวังสัตว์ตามข้างทางนะครับอย่าง The God of Roadkill นี่นะฮะ God of Roadkill อ้าวเอาอะไรครับโอ้แล้ว God of Roadkill บอกฉันอยู่ของฉันดีๆอ้าวยังไม่รู้สึกตัวเลยครับ God of Roadkill นี่ความรู้สึกช้าโดนโบกกระโหลกไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้อะไรครับรถคิวเราพยายามไล่คาถาอยู่นะฮะเอา แม่นะ <laughs> รถคิวนี่ความรู้สึกแกช้าซะเหลือเกินนะครับพักนี้นะฮะ โอ้โหนะฮะโดน Traffic Headlight จัดการไปอย่างง่ายดาย เอาละครับแล้วถ้าเจอกับจอมโหดอย่างชายกลับหัวบ้างนะจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ Traffic Light Head นะฮะ ไปครับ นี่ฮะเอาครับ โอ้ยังไงครับ Traffic Light Head พยายามจะโจมตีนะฮะอ้าว เรียบร้อยนะครับแตกเป็นเสี่ยงๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนะพี่หล่อเท่เราบอกว่ายังไม่ต้องถึงกับแปลงร่างเป็นร่างแดงนะครับก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับแหมโหดเหลือเกินคนนี้ เอาละครับรอบนี้นะครับลองให้ Traffic Light Head นะครับเจอกับตัวละครที่พี่สบอยเพิ่งจะรีวิวไปใหม่นะอย่างทางด้าน Classic Tripod บ้างนะครับ มาแล้วครับ เอาครับ Tripod พยายามยิงลำแสงเลเซอร์มาก่อนแบบนี้แล้วโดนทางด้านแสงสีเหลืองของทางด้าน Traffic Light Head จัดการไปนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะฮะ ตัวไหม้เหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะอีกนิดเดียวนะฮะเสียชีวิตแน่นอนนะครับแต่ดีนะว่าดันไปจัดการทางด้าน Tripod ได้ก่อนนะครับ อ่านะครับสำหรับรอบนี้ครับลองเจอกับทางด้านเจอรี่บ้างครับเจอรี่น้องๆหลายคนก็เรียกหานะครับพี่สบอยไม่ค่อยได้เอามาเล่นเท่าไหร่นะฮะเอาเจอรี่สักกล้วยห้าสิบใบก่อนแล้วกันนะครับไป เอาครับเจอรี่ชี้แล้วนะครับ ปัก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 เข้าไปครับอุ้ยเดี๋ยวนะฮะ ยังไงครับเจอรี่พยายามจะล้อเลียนอยู่ ยิงเข้าไปแบบนี้โอ้และเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่นะฮะ นิ้วนนทกของเจอรี่นั้นนะฮะยังคงเป็นมีความเป็นเพชฌฆาตอย่างรุนแรงอยู่นะครับ โหดจริงๆเลยนะครับสำหรับเจอรี่เนี่ยนะครับผม อ่ะนะคู่สุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปปิดฉากกับ SCP หกแปดสอง แล้วก็ท่านเทพอาเรสครับขอส่งตัวละครที่น้องๆหลายคนก็คิดถึงเหมือนกันนะฮะอย่างพี่คอสตูมแมนสุดหล่อเท่ของเรานะครับมาแล้วนะครับโอ้ยนี่นะครับพี่คอสตูมแมนครับเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับผม
เออสบายดีครับน้องๆครับแม่น้องๆสบายดีกันหรือเปล่าได้ข่าวช่วงนี้การบ้านเยอะอย่าลืมทำส่งครูด้วยนะครับผม
แหมพี่คอสตูมแมนเรานะก็ยังอุตส่าห์อดเป็นห่วงน้องๆไม่ได้นะครับโอ้โหช่างเป็น ตัวละครที่น่ารักซะเหลือเกินนะครับสำหรับพี่คอสตูมแมนเรานะฮะอ้าววันนี้นะครับเจอกับทางด้านเปรตไฟจราจรหน่อยนะครับจะไหวไหมครับพี่คอสตูมแมน
เออตัวอะไรวะเนี่ยหน้าตาประหลาดเหลือเกินมาเดี๋ยวจะจัดการตีไฟให้หมดทุกดวงเลยเฮ้ย
เอาละครับพี่คอสตูมแมนแล้วก็ปากกล้าขาแข็งเหมือนเดิมนะครับไม่รอช้านะครับคู่นี้ครับไปดูการต่อสู้กันเล
เอาไปเลยไอ้เป็ดไฟแด ง
ย ไปครับพี่คอสตูมแมนเราขยับแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้ดูไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองกันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
คือไปหวันอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับพี่คอสตูมแมนเรานะฮะ
นั่นมันอะไรกันเนี่ย ขอทีขอทีครับพี่สบอยครับ
โอ้โหถ้าเอาอีกทีอีกทีให้แก้ตัวอีกทีนึง
โอ้
มาแล้วครับ
ยเป็ดไฟแดงฉันจะจับแกไปอยู่ที่สี่แยก
คอสตูมแมนได้เข้าไปตีที่ขาแบบนี้โดนเตะโดนโอ้โหหายครับ โดนสะบัดจัดบูเจ็ตแบบนี้เข้าไปนะครับแหม
เฮ้ย ฝากไว้ก่อน
เอานะฮะและแน่นอนนะครับตามธรรมเนียมของช่องสมบอยนะครับตัวละครที่มาใหม่นะครับจะต้องไปเจอการรับน้องนะครับจากทางด้านสุดยอดชลวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ SCP หกแปดสอง ครับมาเลย เอาละครับมาแล้วครับ SCP หกแปดสอง เราไม่รู้จักนะฮะอะไรไฟเขียวไฟแดงนะครับแกเดินอย่างเดียวนะครับและงับก็เอ้า ไม่หายครับ เอาครับแล้วก็เด็นไปแล้วครับ ไปเหยียบหัวอีกแล้วนะครับ เอาครับ โอ้งับทีเดียวไม่หายนะครับสำหรับ SCP หกแปดสอง เรานะครับ โอ้โหแต่ว่า damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับกัดไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ และตอนนี้นะครับ ทางด้านหัวจราจรนะครับกำลังใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วนะครับ เอาละอีกไม่นานเกินรอนะครับเปรตหัวไฟจราจรเราจะต้องหายไปจาก damage นี้จริงๆเลยนะครับโอ้โหหายไปจาก map นี้นะแหมพี่สมบัติก็พูดไปเป็น damage ได้ไงเนี่ยอ่ะนะครับก็เรียกได้ว่านะครับหกแปดสองนะครับยังเจ๋งกว่าทางด้านตัวใหม่อย่างเปรตหัวไฟจราจรอีกนะครับเนี่ย เอาละครับสุดท้ายนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็ต้องเป็นเทพที่ช่วงนี้น่าจะติดเกมเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> แหมนะ ไปเสียท่าให้กับตัวละครมาสองตัวแล้วนะครับท่านเทพอาเรสของเรานะครับโอ้รอบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับอ้าวท่านเทพครับอัญเชิญหน่อยครับผม มาแล้วครับท่านเทพครับรอบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ท่านเทพยกขาไปอ้าวนี่นะครับ โอ้ยไปบังอาจนะฮะ หมิ่นประมาทท่านเทพไม่ได้นะครับท่านเทพต้องโชว์ของจริงให้ดูหน่อยนะฮะ เหยียบทีเดียวหายนะครับเอาขออีกทีหนึ่งครับขออีกทีหนึ่ง เอาครับท่านเทพรอบนี้จะทำอะไรครับ ย่อเหมือนเดิม โอ้เหยียบเข้าไปแบบนี้ทีเดียวหายเลยนะครับสำหรับท่านเทพเรานะฮะแม่ แม่ท่านเทพครับช่วงนี้กลับมาเทพเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับผมเออช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่แล้วเอาเวลาไปฝึกการต่อสู้ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมาโดนตัวละครตัวอื่นจัดการอายน้องๆในช่องแย่เลยแม่นะโอ้ท่านเทพเราครับช่วงนี้เลิกเล่นเกมแล้วนะครับเลยทำให้นะกลับมาเก่งเหมือนเดิมนะครับอ้าวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านเทพด้วยนะครับขอนิมนต์ท่านเทพนะครับกลับกุฏิได้เลยนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่นะครับ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวตัวละครใหม่นะครับอย่างเจ้า Traffic Light Head นะครับหรือว่าเจ้าเปรตหัวไฟจราจรนั่นเองนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับมีความน่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมอ่าและสำหรับคลิปรีวิวแบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สบอยด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครนะที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนได้เล ย และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามช่องสมบอยกันมาโดยตลอดนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมตามดูกันต่อด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ